หยุดก่อน อย่าเพิ่งฟอกสีฟันถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้ ข้อแรกเลยสำคัญสุดๆเลยนะ ก่อนฟอกสีฟันจะต้องขูดหินปูนก่อน ถ้าไม่งั้นเนี่ยตอนฟอกไปเราก็จะไปฟอกที่หินปูนแทนที่จะเป็นฟัน ก็จะกลายเป็นหินปูนขาว ฟันไม่ขาวได้นะคะ ข้อสอง ถ้าเกิดมีฟันผุหรือว่าฟันสึกเราจะต้องอุดก่อน ถ้าไม่งั้นตอนฟอกจะเสียวฟันมากๆเลย ข้อที่สามนะคะ น้ำยาฟอกสีฟันเนี่ยจะไม่เปลี่ยนสีวัสดุอุดหรือว่าตัวครอบฟัน แปลว่าถ้าเกิดใครมีวัสดุอุดเดิมอยู่ พอฟอกสีฟันเสร็จอาจจะต้องมารื้อเปลี่ยนสี ข้อที่สี่ หลังจากฟอกสีฟันแล้วอาจจะมีอาการเสียวฟันได้ เราสามารถลดอาการเสียวฟันได้ด้วยการใช้ยาสีฟันแก้เสียวฟันนะคะ ข้อที่ห้า หลังจากที่ฟอกสีฟันแล้วฟันจะเหมือนกระดาษขาว แปลว่าพร้อมติดสีตลอดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอก็จะแนะนำให้งดอาหารหรือว่าเครื่องดื่มที่มีสี อย่างเช่น ไวน์ โค้ก เป๊ปซี่ หรือว่าชากาแฟ ถ้าเรายิ่งกลับไปกินเร็ว สีก็จะยิ่งกลับมาเหลืองเร็วนะคะ